ทุกคนเชื่อไหมว่านี่คือราคาหูฟังแค่เก้าใบแดงเว้ย แล้วหูฟังตัวเนี้ยมันจะทำอะไรได้บ้างวะอ่ะมาดูกัน แล้วมันก็อยู่ในมือเราสักทีวันทุกคนกับเจ้า Nubwo X เก้าศูนย์หนึ่ง เหมือนอันนี้เขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนมันมีความแบบเกมเมอร์บวก casual จัดๆเลยนะ ก็คือตัวเนี้ยเปิดโหมดหูดับได้ไว้ทุกคน หลักๆที่ใช้มันก็เพื่อเอาไว้ดื่มด่ำกับเสียงเกม ให้เรามีโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ยินทั้งเสียงแอร์เสียงพัดลมอะไรพวกนี้ทุกคนเวลาเล่นเกมนั่นแหละนะ แล้วที่เราบอกว่ามันมีความ casual ก็เพราะว่ามันนะสามารถใส่ไป match look กับเสื้อผ้าต่างๆ เป็นเครื่องประดับได้ว่างั้นเถอะดูจากวัสดุของตัวนี้แล้วอ่ะเราชอบตรงก้านมันนะเห็นปะมันจะมีความแบบมีโฟมนุ่มๆ แล้วก็มีความแถบดำด้านตัดตรงนี้นิดหนึ่งให้ความ luxury ขึ้นมานิดหนึ่งนะทุกคน แต่เอาจริง ๆ เลยอ่ะถ้าจะซื้อหูฟังทั้งทีมันก็ต้องดูที่ตัว ear cup ปะคือ ear cup ตัวเนี้ยเขาจะมีความใหญ่สะใจนะทุกคน จากที่ลองใส่แล้วก็เล่นเกมดูก็คือรู้สึกว่ามันไม่เกินจริงไหมทุกคนตัวเนี้ยสามารถใส่ได้นานแล้วไม่เจ็บหูเลย ส่วนระหว่างเล่นเกมเนี่ยรอบๆหูฟังเขาก็จะมีปุ่มต่างๆ ซึ่งมันก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะ การเพิ่มเสียงลดเสียงเปิด noise cancelling ก็คือโหมดหูดับนั่นแหละทุกคนสามารถสั่งการได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดซอฟต์แวร์ของมันเลยเว้ยคุณภาพเสียงระดับ High Res เลย ส่วนเอามาเล่นเกมก็คือดีเลยทุกคนมันแยกเสียงทิศทางได้ด้วย ใครสนใจหูฟังฟังก์ชันเยอะแบบนี้อย่าลืมไปจัดกันนะกับ Nubwo X เก้าศูนย์หนึ่ง